เอา ผมปลอมหรือว่าอย่างเนาะผมจริงบอกหรือผมปลอม อาจารย์อุทัยเช็คเบิ่งปลอมหรือผมจริง นกกรงหัวจุก โอ้ มาแปลกๆเว้ยมวยเล่นของ ผู้เฒ่าขี้ดื้อเติบได้เลยเท่านี้ดื้อเติบได้เลย5,000เอา5 ยกเลยครับ คู่นี้ตกลงกัน5 ยก โอ้โหเขาบอกว่าเป็นนักชกล้านวิวนะครับ ทีมงานของท่านผู้ใหญ่จำเนียน จากหนองสำขานะครับ ผู้เฒ่าดื้อเติบหน่อย ต้องดูตอนชกครับ ลีลากวนๆช่วงไหว้ครู นักชกล้านวิวขอบคุณอาจารย์แอดสันติชัยเจริญเกษม ที่ให้ข้อมูลครับทราบข่าวว่า ช่วงลอยกระทงนี่ชนะลมโชยนะครับ มา จามจุลี ลุงอรุณยิมนะครับ มุมน้ำเงินเล็กกว่าครับ แต่ว่าความเป็นมวยนี่ต้องดูแล้ว คนมาถอดมงคลกับบ่ธรรมดากันได้ทรงผม ลูกพี่กับลูกน้องซ้ำกันเนาะ เอาละ ของดีจากสำขาแดง น้ำเงินของดีจากนู้นนะครับทางฝั่งกันทะลักนะครับ
อ่านประวัติได้อ่านประวัตินะ
ประวัติบ่พี่
ชนะล่มสวยมาตั้งโค
โอ้
ชนะล่มสวยมาตั้งโค
โอ้ย คนมักเยี่ยวคือเยี่ยวดำเลยนะเล่าเนี่ย มักท่าเยี่ยว เอาละครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกับแดง จามจุลีเล็กในน้ำเงินครับ อ้าวแฟนมวยที่ ทำภารกิจ รีบเลยนะครับ รีบมาดูคู่นี้ครับ ดูครับ5 ยกนะ 5,000 ครับ แต่ว่าเบิ่งอาวุธเล่าบนไหนเว้ยแดงนี่เว้ย เบิ่งเราเตะบนไหน แต่ว่าลีลาเราดี โอ้ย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  โอ้ อ้าว หวานเจี๊ยบ นี่คือศึกวันคทาเพชร อ้าว ภาษามวยก็บอกว่าลีลาไม่เท่าไหร่ครับต้องดูที่อาวุธครับ อ้าวผ่านยกแรกครับ สารวัตรเดชครับที่ประชาสัมพันธ์สารวัตรเดชที่ประชาสัมพันธ์ครับสารวัตรเดชด่วนๆครับ อ้าวนี่ขอบคุณอาจารย์เสถียรบัวเงินครับมอบถ้วยดูเดือด2 ใบให้กับศึกนี้ด้วยครับ อ้าวยกที่2ครับหวานเจี๊ยบแดง น้ำเงิน จามจุลีเล็ก ย้อนยุคถูกคู่แล้วครับ 5,000 ครับ ดูครับนักชกล้านวิวมาแล้วนักชกล้านวิว ความเก่าครับทางด้านของจามจุลีเล็กครับ มวยลีลาคนกลวนครับทางด้านหวานเจี๊ยบครับ ประเภทจอมเก่าจอมฝีมือ อยู่ที่น้ำเงินนะครับ อาวุธมวยลูกสวยงามครับจามจุลีเล็ก โดนแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับจามจุลีเล็ก อ้าวมาแล้วหวานเจี๊ยบ โอ้ยไม่ซ้ำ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 ครับ เลื่อน ขยับปังครับนี่ซ้ายของจามจุลีเล็ก <laughs> แกบอกว่าแค่คันคันแค่คันคัน มาดูครับพับในครับหวานเจี๊ยบ เอาคืนด้วยขวาครับจามจุลีเล็ก หน้าตาเราคือเนตแอร์เว้ยหมอ หวานเจี๊ยบนี่คือเนตแอร์ พวกปิ้งเด็กพวกย่างเด็ก เอานี่อุทัยสมศรีครับโอ้ยซ้ายซ้ายอีกแล้วครับ เอาหวานเจี๊ยบเอาคืนไว้ได้ไหม หวานเจี๊ยบโดนรวบครับ เฮ้ย เสือใหญ่คือเงียบแท้ เสือใหญ่คือองค์จะลงไหม ปลุกของแล้วองค์จะลงหรือเปล่าครับ นี่ยกที่สามนะครับ ดูจามจุลีแกไม่ประมาทครับ นี่ครับแข้งซ้ายครับ อย่าฆ่าแต่ลีลาเด้อหวานเจี๊ยบเด้ออย่าเล่นแต่ลีลาได้ที่ยกสามแล้วไหน โอ้ยซ้ายอีกแล้วครับ เอา โอ้เอา ยังเก่าครับจามจุลีเล็ก นักชกล้านวิวครับ เพราะมันเราขาดยาบ่ เราคือสับครับครับ เอา องค์ลงหรือยังหวานเจี๊ยบองค์ลงหรือยัง องค์ลงหรือยังหวานเจี๊ยบ นั่น ยากระตุก โอ้ย ส่งผมตรงแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบส่งผมตรงแล้วส่งผมตรงเสยผมเสยผม โอ้ย โอ้ยมาดเราหลายโพดเว้ย ย่องบกขึ้นเลยพ่อใหญ่หวานเจี๊ยบนี่ โอ้โอ้โอ้ เอาปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนถีบโดนถีบ เอาแล้วครับนักชกล้านวิวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นักชกล้านวิวครับ ผมตกผมตกผมตกเสยผมเสยผม หวานเจี๊ยบ สิทธิ์ครัวน้องทีเท่น้ำเงินที่จามจุลีเล็กลุ่งอรุณ ยิมเลยครับยก4ครับคู่นี้ไปกลับที่ 5,000 เลยครับข้างละ 2,500 เอา อย่าคาดเดามาเด้อพ่อใหญ่หวานเจี๊ยบเว้ย อ้าวนี่ครับ จามจุลีเล็กนี่แกเก๋าครับ เอาแล้วครับ ห้ามหนีบเชือกครับ อ้าวเดิน กองเชียร์ยังให้กำลังใจครับมาแล้วครับ หวานเจี๊ยบ ว่าเป็นผู้ชกกับหมอลมช่วยเว้ย อ้าวอ้าว
หมดนี้5 ยกใช่ไหมคุณเกียวครับ
ห้ายกห้ายก
ยกสี่ยกสี่
เอาแล้วองลงแล้ว
เอาเลยเอาเลย
องลงแล้ว องลงแล้ว องลงแล้ว
พร้อมที่จะเชียร์พร้อมที่จะเชียร์ หวานเจี๊ยบครับจามจุรีครับ
เอา หวานเจี๊ยบส่งผมตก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 
มาเอ็ดส่งผมมาตกอารมณ์บดีขึ้นหน้าตาเลยได้ป่ะนี่ ส่งผมมาอยู่มองเขาแล้วอารมณ์บดีขึ้นหน้าตานะ ตกส่งเลยแม่นบ่
ผมตกผมตก โอ้โหของ มาแล้ว ของมาแล้วเขย่าเขย่า อ้าวอ้าว เอาแล้วครับ ว้าย ว้าย โอ้ยถูกของเราแล้วถูกของเราแล้ว ถูกของเราแล้ว
หลุดท่านมาพอดีตัวนี้โอ้ย
ว้าย
จบยกสี่พอดี อย่างที่เคารพนะ
เบิ่งผมเราเด้ออย่าให้ตกเด้อถ้าตกแล้วผมเวลาผมตกแล้วศูนย์นี่
อ่ะ เอาศูนย์เนี่ยอารมณ์พอดีนะ ยาฉีดนั่น มันสิได้ผลมาวะนี่500 500ขอต่อรองได้ว่าจะพันมาสั่นแล้วว่ะ สิสนสิหมุนเคยคักๆเบิ่งมันเนี่ย แล้วว่าสิจัดให้หนักเลย ต่อรองยาฉีดได้บ่เลย อ้าวหวานเจี๊ยบจามจุรี
เอาแล้วครับ
พิเศษครับพิเศษคู่นี้5,000ยกละพันยาฉีดดูซิว่าจะออกฤทธิ์หรือเปล่าหวานเจี๊ยบ มีตั้ง500ยาฉีด
โมเมนต์เราขาดยาเบาหวานบ่แดงนี่
มัสุยาเลยเนี่ย
เนาะโอ้โห
อุ้ย
เอาไหม
หวานเจี๊ยบจามจุรี
หวานเจี๊ยบอย่าท้อหวานเจี๊ยบอย่าท้ออย่าท้อ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายแล้ว นะ ขึ้นเวทีต้อนรับปี67เลยนะ
ขาดยาเบาหวานแล้วเรา
ต้อนรับปี67เลยนะเบิ้งสิหมานมา เบิ้งเปิดหัวปี67เป็นยังไงผู้ใดสิหมานก็กัน หวานเจี๊ยบจามจุรี
เอาอีกหวานเจี๊ยบอย่าท้อหวานเจี๊ยบอย่าท้อ
ผมบ่ท้ออยู่ ไปกับบ่ท้อไปกับสู้อยู่
โอ้
ยาฉีดตั้ง500คน
เราขาดยาเบาหวานอีหลีบ่
ความดันพ่อนะมัน ว่าได้ขาดทั้งเบาหวานเนี่ยขาดความดันพ่อมันต้องปรึกษาคลินิก
ขอโทษขอโทษ อย่าไปให้แข็งแรงคนละครั้งคนเนี่ย
สิโจมพยนี่
ปรบมือให้กับทั้งคู่เลยครับปรบมือครับ
ยินดีด้วยครับนำเงิน
เดี๋ยวพ่อใหญ่หวานเจี๊ยบ
ให้กำลังใจยาฉีดบ่ออกฤทธิ์ได้
พ่อใหญ่หวานเจี๊ยบไปรอผ่าเจ็บบัตรดีกว่าเจ้า
เพราะว่ากันละหัวใจนักสู้หัวใจนักสู้
โชว์โชว์โชว์
แพ้ชนะ